สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมกระบะแคปสวยๆ แคปเปิดได้มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ 70,000 กิโลเมตรนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับปี 2011 มือเดียวป้ายแดงเครื่อง 2005 ดีเซลเทอร์โบครับรถพร้อมใช้มากๆนะครับเปิดราคาแบบนี้จัดไปใช้งานได้สบายใจแน่นอน 359,000 บาทนะครับผ่อน 7-8,000 โดยประมาณนะครับผ่อน 6 ปี รถสวยมากๆนะครับไมล์แท้นะครับ 69,000 กิโลเมตรตีว่า 70,000 นะครับรถสภาพสวยนะครับ ตัวนี้เป็น EP Runner นะครับกระบะแคปเปิดได้ยกสูงสวยๆคันนี้ไม่ต้องซ่อมทำอะไรเลยครับสภาพงามๆ1ใน100ครับไมล์แท้การันตีเลยครับว่าไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับสีดำสวยๆครับใครที่หาใช้งานนะครับพิจารณามาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับมินบุรีบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับบริการจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับมือเดียวป้ายแดงปี 2011 ครับ Toyota Vigo Champ Turbo รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับราคาที่เปิดมานะครับ ราคาเบามากๆนะครับลองเช็คในตลาดได้ครับเขาเปิดกันเกือบ 300,000 นะครับวันนี้เปิดแบบนี้ครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับรถสวยมากๆนะครับเราเน้นปล่อยไวครับไม่อยากจอดนานครับราคาสภาพแจ่มสุดๆครับคัดแล้วเช็คแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับรถสวยเดิมมากๆนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คันนี้ไมล์แท้ 70,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับสภาพสวยมากๆครับภายในก็ระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบครับ 2.5 เกียร์ธรรมดา 2,500 นะครับดีเซลเกียร์ธรรมดาเทอร์โบครับรถสวยมากๆนะครับมาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับอยู่ที่มินบุรีไม่สะดวกเดินทางจะส่งให้ได้นะครับไกลๆเราก็ขึ้นเทรลเลอร์ครับใกล้ๆก็ขับส่งให้ครับก็พิจารณาและตัดสินใจดูได้ครับใครที่ชอบ Toyota Vigo นะครับกับราคาสภาพก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับและคันนี้เปิดเบามากๆนะครับลองเช็คราคาเต็นท์อื่นดูก่อนก็ได้นะครับ รับรองว่าไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับวันนี้นำมาฝากสมาชิกนะครับเน้นปล่อยไวรถสวยอยากปล่อยไวไม่อยากจอดนานนะครับมาชมมาเช็คดูได้เลยครับขอบพระคุณนะครับหวังว่าจะสวยถูกใจนะครับใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แอดมินจะยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกได้เลือกและชมนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับหากท่านกำลังหา Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้ถือว่าสวยจัดมากๆนะครับไมล์แท้แน่นอนสภาพเดิมแจ่มๆเลยครับทนทานดูแลง่ายอะไรหาได้ทั่วไปใช้กันได้สบายใจครับ Toyota Vigo Champ รถสวยสมบูรณ์นะครับสีเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับแน่นมากๆนะครับคันนี้จริงจังใช้งานได้สบายใจแน่นอนนะครับ Toyota Vigo Champ มือเดียวป้ายแดงปี 2011 งามๆสวยๆแบบนี้นะครับชอบใช่ชมเช็คได้